คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับหรือว่า CMUBS ที่เราเรียกกันในตอนนี้นะครับก็ เราเป็นคณะบริหารธุรกิจนะครับ แห่งแรกนะครับแล้วก็แห่งเดียวในภูมิภาคที่ได้รับการรับรองนะครับมาตรฐานระดับสากลนะครับจากสถาบันที่เรียกว่า เอ เอ ซี เอส บี นะครับซึ่งเป็นสถาบันที่ให้การรับรองมาตรฐานการศึกษานะครับทางด้าน บัญชีและการบริหารธุรกิจในระดับโลกการจัดงานในวันนี้นะครับซึ่งมีความร่วมมือนะครับกับทั้งทางสมาคมการตลาดแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็สมาคมนักศึกษาเก่าบัญชีและบริหารธุรกิจนะครับก็ถือว่าเป็นการบูรณาการนะครับการทำงานร่วมกันระหว่างภาคการศึกษานะครับภาคธุรกิจแล้วก็ภาคสังคมนะครับเพื่อที่จะนำเอาองค์ความรู้นะครับแนวทางการเปลี่ยนแปลงต่างๆรวมไปถึงนะครับการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับระหว่างกันนะครับเพื่อที่จะ ให้นะครับผู้เข้าร่วมเนี่ยได้เห็นแนวทางนะครับมีแรงบันดาลใจสามารถที่จะนำนะครับ หลักการต่างๆไปใช้ปฏิบัตินะครับเพื่อที่จะ ทำให้ธุรกิจและก็สังคมของเราเนี่ยสามารถที่จะอยู่รอดได้ในการเปลี่ยนแปลงของโลกในทุกวันนี้ครับ
สมาคมการตลาดแห่งประเทศไทยก็ครบรอบ หกสิบ ปีเหมือนกับทางคณะบริหารธุรกิจเลย แล้วก็ทางสมาคมการตลาดเองเราก็ส่งเสริมให้นักธุรกิจเนี่ยใช้การตลาดเป็นวิธีการที่จะเอาชนะ ในการแข่งขันต่างๆอยู่แล้ว ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราทำเวลานี้ได้เป็นช่วงเวลาที่ความเปลี่ยนแปลงเยอะมาก เรามีความเปลี่ยนแปลงทั้งเรื่องการเมืองสังคม และสิ่งที่เราไม่เคยเจอเลยก็คือสังคมและเรื่องของสงครามที่มันเกิดขึ้น แล้วที่ไม่เคยเจอใหญ่คือภัยธรรมชาติต่างๆที่มันเกิดขึ้น มันกระทบกับความมั่นใจของคนในเรื่องต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ไฮไลท์วันนี้ก็คือเรานำเรื่องของการที่หลายคนจะพูดว่าเราต้อง survive คืออยู่รอดในในลักษณะความความวุ่นวายตอนนี้ แต่เราบอกว่าเราไม่ใช่แค่อยู่รอด แต่เราต้องนำเกมด้วย เพราะฉะนั้นมัน beyond
รายได้ที่เราได้รับจากการจัดงานในครั้งนี้นะครับ ทางสมาคมทางคณะ และก็ทางสมาคมนักการตลาดแห่งประเทศไทย ก็จะ นำรายได้ส่วนหนึ่งนะครับ มอบให้เป็นทุนการศึกษาสำหรับนักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ของคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับผม
หรือว่า economic crisis ต่างๆที่เกิดขึ้นวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจนะครับที่เกิดขึ้นในประเทศเรานะครับจริงๆเราผ่านมาหลายวิกฤตการณ์แล้วทุกท่านที่นั่งอยู่ในที่นี้ผมเชื่อว่าท่านผ่านวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้งวิกฤตการณ์แฮมเบอร์เกอร์นะครับมาจนถึงน้ำท่วมในประเทศไทยนะครับผ่านมาจนถึงโควิด สิบเก้า นะครับแล้วมาจนถึงทุกวันนี้นะครับการเปลี่ยนแปลงต่างๆเหล่านี้นะครับทำให้สภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจมีการเปลี่ยนแปลงไปทั่วโลกนะครับช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยเหลือแค่ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์
ที่ดีใจที่เห็นคน ภาคเหนือรวมๆนะครับ รู้สึกตื่นตัวกับสิ่งนี้ แล้วก็ต้องบอกว่าสิ่งที่อาจารย์พูดเมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็ต้องถือว่าทันสมัยมากๆนะครับทันสมัยไม่ต่างอะไรจากที่คุยกันในเวทีโลก คือผมต้องเรียนอย่างนี้ก่อนว่า เวลาเราคุยกันเรื่องของ global landscape เนี่ย มันมีวิธีการคุยอยู่สองแบบ แบบหนึ่งคือ เราได้ยินได้ฟังมาแล้วก็มาคุย
ผมอยากจะแนะนำนิดนึงนะว่าเอ่อตอนนี้ประเทศไทยเราเนี่ยอยากจะเราโดนทำลายโดยรัฐประหารครับ และอนาคตเราจะดีขึ้นได้อย่างไร ถ้าเรายังไม่ต่อต้านรัฐประหารนะครับ อนาคตอย่างที่ผมพูดว่าว่าจะเละกว่านี้ไหม ดร.บูก็ได้พูดแล้วนะว่าเรามีแนวโน้มที่จะเจอปัญหามากมายก่ายกองในอนาคตนะครับเรื่อยนะครับต้มยำกุ้งที่ว่าเลวร้ายแล้วเนี่ยเราจะเจอมากกว่าสิบเท่าขึ้นนะสิ่งที่เราจะเจอก็คือสมรภูมิชิปในภูมิรัฐศาสตร์โลกก็คือว่า ตอนนี้สหรัฐเลิกซื้อถั่วเหลืองไม่ใช่ จีนเลิกซื้อถั่วเหลืองสหรัฐแล้วศูนย์บาทเลยครับไม่ซื้อเลย ด้วยเหตุผลก็ว่าทรัมป์ขึ้นภาษีเขาก็เลยขึ้นภาษีตอบโต้ทรัมป์ก็คือขึ้นไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเดือนที่แล้วสีจิ้นผิงประกาศไม่ซื้อชิป NVIDIA ศูนย์บาทไม่ซื้อเลยนะฮะจะผลิตเองไม่ใช้ของ NVIDIA แล้วฉะนั้นการต่อสู้ไม่ว่าสมรภูมิกำแพงภาษีไม่ว่าสมรภูมิชิปเนี่ยมันจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะฉะนั้นเราจะเจอปัญหาของภูมิรัฐศาสตร์โลกอย่างรุนแรง
ซอฟครับเป็นระบบดูแลคนเราดูแลคนประมาณเกือบเกือบห้าแสนคน ผมเองเนี่ยเป็น ซี อี โอ บริษัทชื่อ Pay Solution ทำเรื่อง Payment ปีที่แล้วเนี่ยครับเรามีเม็ดเงินวิ่งผ่านประมาณ หกพัน กว่าล้าน ปีที่แล้วเนี่ยผมดึงเงินต่างชาติเข้ามาในไทยประมาณ ห้าร้อย กว่าล้านนะครับ ปีนี้เนี่ยณเดือนนี้เนี่ยยอดผมทะลุไปหมื่นล้านแล้วนะครับที่เราสามารถทำให้เกิดการซื้อขายได้นะครับเต็มไปหมดฉะนั้นเรามีบริษัทเทคโนโลยีคนรุ่นใหม่ที่ทำให้ประเทศไทยกำลัง